กินบักส้มมอกันพี่น้อง ส้มมอหรือสมอ นี่ส้มมอดอก ส้มมอ สมอจิบเกลือ ดองไว้โลนะพี่น้อง สมุนไพร สมอหรือสมอไทย หากินยากพี่น้องเอ้ย นี่ส่ำนี้พอครับพี่น้อง นี่ จิบน้ำ ไอ้จิ้มเกลือ แซ่บหลัก รสชาติดีพี่น้อง ดองไว้หลายเกือบเดือนละ กินได้เป็นปี โลนึง ส้มมอ สรรพคุณเนี่ย เปิดเบิ่งในกูเกิล จะรู้ว่าเป็นยารักษาอิหยัง เป็นอิหยัง เป็นผลไม้ เป็นทั้งสมุนไพร ครับ